สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็นนะคะพี่จ๋า EP ที่ 389 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจค่ะพี่จ๋าสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋า ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะ ต้องการรูปถ่ายแอดไลน์มาได้เลยนะคะพี่วันนี้ก็แบ่งปันยามเย็นค่ะพี่จ๋า389 มีพระมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดค่ะ หมายเลขที่ 1 เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ เหรียญหล่อเนื้อทองผสมค่ะพี่จ๋าหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเก่าสวยค่ะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุข300 บาท หมายเลขที่ 1 ค่ะ หมายเลข 2 เป็นพระขุนแผนวัดบ้านกลางค่ะ ขุนแผนวัดบ้านกลางหมายเลข 2 ค่ะพี่300 บาทมีมวลสารมาโชว์ประปรายค่ะ หมายเลขที่ 3 เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดค่ะพี่จ๋าพ่อจาดห่วงเชื่อมหูเชื่อมค่ะ หลวงพ่อจาดหลังจอเจริญลาภค่ะ300 บาทหมายเลข 3 นะคะพี่หมายเลข 4 เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่จ๋าหล่อเนื้อทองผสมค่ะ หลวงพ่อเดิมหมายเลข 4 ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเหรียญหล่อหลวงพ่อเดิมหมายเลข 4 ค่ะ หมายเลขที่ 5 นะคะพี่จ๋าเป็นนาคปรกหลวงปู่รอดนะคะพี่จ๋าวัดบ้านไพรค่ะ พระนาคปรกค่ะพี่นาคปรกหลวงปู่รอดวัดบ้านไพรเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่ 5 นะคะพี่จ๋าปกปู่รอดวัดบ้านไพร300 บาทหมายเลข 5 ค่ะ หมายเลข 6 เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม 2482 ค่ะ พ่อเดิมวัดหนองโพค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อเดิม 2482 หมายเลข 6 ค่ะ ห่วงเชื่อมหูเชื่อม300 บาทหลวงพ่อเดิมค่ะ หมายเลข 7 เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะพี่จ๋า เสมาปู่เผือกวัดกิ่งแก้วค่ะ แบ่งปัน300 บาทหมายเลข7ค่ะ หมายเลข8นะคะพี่จ๋าเป็นกรุวัดเขาสมอแคลงค่ะพี่พร้อมการเลี่ยมค่ะ พระกุวัดเขาสมอแคลงเลี่ยมไว้นะคะพี่จ๋า300 บาทหมายเลขที่8ค่ะ หมายเลข9เป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมค่ะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปี17หมายเลข9ค่ะ แบ่งปันที่300 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลข10เป็นเสมาปู่ทิมปี18ค่ะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญเสมาปี18ค่ะ หมายเลขที่10แบ่งปันที่พี่ FC ที่300 บาทเก่าสวยค่ะ11เป็นเหรียญจอบพ่อปไหลต่อโค้ดกรรมการค่ะ จอบพ่อปไหลมีโค้ดกรรมการหมายเลข11 300 บาทเก่าสวยค่ะ12นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญโล่พระพรหมมีรอยจานค่ะ เหรียญพระพรหมนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการจานหมายเลข12ค่ะ ด้านหลังมีรอยจานเก่าสวยเลยค่ะพี่จ๋า แบ่งปันให้พี่ FC 300 บาทหมายเลข12ค่ะ13เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะ ปู่ทวดหลังเตารีดนะคะพี่จ๋าหมายเลข13เก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ หมายเลขที่14เป็นปู่ทวดเนื้อว่านพร้อมการเลี่ยมค่ะ เนื้อว่านเก่าสวยเลี่ยมไว้พร้อมใช้งานค่ะพี่300 บาทหมายเลข14ค่ะ15เป็นปู่ทวดเนื้อว่านเช่นกันค่ะ แบ่งปันที่300บาทหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่หมายเลขที่15ค่ะ16เป็นเหรียญกรมหลวงชินวรนะคะพี่2481ค่ะ เหรียญกรมหลวงชินวร2481ค่ะ แบ่งปัน300บาทกรมหลวงชินวรนะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลข17นะคะจะเป็นพระปิดตาเนื้อทองผสมค่ะ ปิดตาเนื้อทองผสมค่ะพี่จ๋าหมายเลข17ค่ะ300บาทเก่าสวยค่ะ หมายเลข18ค่ะพี่เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อตาบนะคะพี่จ๋าพ่อตาบหลังติดหนังเสือค่ะ รูปถ่ายพร้อมเลี่ยมสภาพใช้ค่ะพี่จ๋าด้านหลังติดหนังเสือค่ะ หลวงพ่อตาบหมายเลข18นะคะพี่300บาทค่ะ19เป็นเหรียญหล่อเจ้าแม่กวนอิมหลวงปู่โต๊ะค่ะ เหรียญหล่อนะคะพี่จ๋าเจ้าแม่กวนอิมค่ะพี่หลวงปู่โต๊ะหมายเลข19ค่ะ แบ่งปัน300บาทหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่20นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะมีรอยจานต่อโค้ดปี12ค่ะ หลวงปู่โต๊ะพร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋ามีร่องรอยการจานค่ะเป็นเหรียญปี2512แบ่งปัน300บาทหมายเลข20ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่21เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยค่ะ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยห่วงเชื่อมหูเชื่อมค่ะพี่จ๋า หมายเลข21 300บาทค่ะ22เป็นรูปเป็นหลวงปู่ทิมค่ะพี่จ๋าไม้แกะค่ะ ปู่ทิมนะคะพี่จ๋าไม้แกะ300บาทหมายเลข22ค่ะ ใต้ฐานมีโค้ดเลข3 2จุดค่ะ300บาทหมายเลข22ค่ะ23เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะจากพ่อคูณปริสุทโธค่ะ พ่อคูณปี17 300 บาทนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อคูณเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่24เป็นหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี19ค่ะ หลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี19หมายเลข24ค่ะแบ่งปัน300 บาทเก่าสวยค่ะ25เป็นเต่าหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เนื้อทองผสมองค์เล็กนะคะพี่จ๋ามาแบบนี้ค่ะพี่ เต่าหล่อหลวงพ่อเงิน300 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ วัดขนาดเทียบกับตังเหรียญ1 บาทขนาดประมาณนี้ค่ะพี่จ๋าเต่าพ่อเงินหมายเลข25 300 บาทค่ะ26เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งหูเชื่อมห่วงเชื่อมค่ะพี่ หลวงพ่อดิ่ง2481ค่ะเหรียญห่วงเชื่อมหูเชื่อมนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ แบ่งปันที่300 บาทนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อดิ่งค่ะ หมายเลขที่27เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ พ่อเงินนะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยค่ะ หมายเลข27ค่ะพี่ แบ่งปันพี่ FC 300 บาทรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ28เป็นพระสมเด็จค่ะ สมเด็จเก่าเนื้อเก่าสวยมีร่องรอยการแตกลายงาค่ะพี่ แบ่งปันที่300 บาทสมเด็จเก่าหมายเลข28ค่ะ29เป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่ หมายเลข29เป็นสมเด็จมาแบบนี้ค่ะพี่จ๋าเป็นเหมือนหลังแบบนะคะพี่จ๋า300 บาท หมายเลข29สมเด็จเก่าค่ะ30เป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่จ๋า1องค์300 บาท2องค์500 บาทค่ะถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ1องค์2องค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะพี่จ๋า สมเด็จเก่าหมายเลข30 300 บาทค่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ค่ะส่งฟรีมีปลายทางนะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่389ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า